สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็มาเจออีกแล้วนะครับสำหรับรถตัดข้าวโพดนะครับผม ก็ คลิปนี้จะมาแนะนำ เป็นอีกหนึ่งวิธีการทางเลือกนะครับผมเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็จะไม่ค่อยพาดูรถเท่าไหร่นะผม จะพามาดูข้าวโพดนะครับผมเป็นข้าวโพดแอ้นะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวดูรถก่อนนะ กำลังดำเลยครับ สวยงามนะ ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมก็ กำลังร่มรื่นดีนะครับ อุ้มละ2 ตันนะครับเพื่อนๆผมเคย รีวิวไปแล้วนะครับรถของช่างหนุ่ม แท็กซิ่งนะครับมาจากสุพรรณบุรีนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้เห็นก็ ดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ คือไอ้เจ้าข้าวโพดแอ้นี้ ก็ดีอย่างนะเพื่อนๆอายุสั้นนะครับแค่เพียง45 วันนะครับก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม เก็บเกี่ยวก็จะขายเป็นฝักนะครับผม เป็นฝักก็ราคา ตัวนี้รู้สึกว่าเราจะส่งเถ้าแก่นะครับ ราคาอยู่ที่กิโลละ4.50 บาทนะครับผม แล้วก็เราจะมารับจ้างอีก จ่ายค่าเขาหักนะครับ กิโลละ1 บาทนะครับ ก็สำหรับคนที่ เป็นเจ้าของสวนนะครับก็จะได้กิโลกรัมละ3.50 บาท นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูข้าวโพดแอ้นะครับ นี่นะ อันนี้มันแก่แล้วนะครับ มันหมดอายุ ฉีกให้ดูสักหน่อย อ๋ออันนี้ถือว่ายังไม่แก่นะครับเนี่ย นี่นะครับ แต่ว่าก็เลยอายุมันแล้วนะครับก็ ใช้ไม่ได้นะครับก็มันจะแข็งไปนะครับกินแล้วจะไม่ค่อย นี่นะเดี๋ยวดูฝักนี้นะครับ แกะมือเดียวนี่ยากเหลือเกินนะ นี่นะครับเนี่ยฝักนี้แก่แล้วนะครับเนี่ยก็ กินไม่ได้แล้วนะครับผม ก็สำหรับการลงทุนก็ เมล็ดพันธุ์ก็ไปเอาจากเถ้าแก่เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะ แค่เตรียมแปลงพื้นที่แล้วก็กับปุ๋ยนะครับผม เนี่ยแปลงนี้ก็ประมาณ 45 วันได้หักแล้วก็อายุหักก็ประมาณ1 เดือนนะครับ
ซ้ายได้งอน
ไม่รู้ว่ารถเกิดอะไรขึ้น
เอา งอไปมา
มาดูรถกันเลย วันหนึ่งได้กี่ไร่พี่รู้ไหม
อยู่ที่แปลงนะครับถ้าแปลงใหญ่วัน30-40
อ๋อ
ไร่ก็ได้
30-40 ไร่ได้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าย้ายบ่อยก็ไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงนะครับเสียเวลาลองขี่ย้าย
<laughs> ประมาณ 10 กว่าไร่20 ไร่ก็หมดแล้วนะ ก็ปกติแล้วก็รู้ๆกันอยู่ เจอเจ้าของช่องด้วยนะครับอยู่ใน เงากระจกนะครับผม <laughs> หนีก่อนปกติผมแล้วไม่ค่อย <laughs> ได้ออกช่องนะครับแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆ FC เขาจะว่าเอานะครับว่า ออก สื่อทั้งทีทำไมแต่งตัวแบบนี้วะ <laughs> ไม่ดีนะครับผม ก็จะออกสื่อทั้งทีก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่ต้องใส่สูทก็ได้นะครับแค่ แต่งตัวให้มิดชิดสักหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเนี่ย
มันจะอยู่ข้างหลัง
เป็นไรพ่อ
หัก
อ๋อ สปริง เอาพอดีเลยเดี๋ยว มาดูคุณพ่อถอดนะครับว่าข้างในนี่จะมีอะไรเนี่ย ก็ปกติก็เคยเห็นแต่ ระบบของรถเกี่ยวข้าวกันนะครับ มาเจอของรถตัดต้นข้าวโพดบ้างระบบเป็นยังไงนะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
อ๋อ
โอ้สุ่มนะ อันนี้ไปได้เกียร์เนาะ เกียร์มันเหลือมาเนี่ย
ก็สปริงตัวนี้นะครับขาดนะครับเพื่อนๆ ก็ต้อง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้ก่อนนะเพราะว่าเย็นแล้วนะครับผม ร้าน ปิดหมดแล้วครับ
แดดอยู่แล้วฝนตกไปแล้ว
ขับเป็นก็ต้องซ่อมเป็นด้วยนะครับเพื่อนๆคนมีรถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถกระบะรถอะไรครับเราขับทุกวันเราใช้ทุกวันเนี่ยเรารู้นะว่า อาการมันจะเกิดตรงไหนนะครับ ขับไปเนี่ย ถ้าลองให้ผมมาขับคันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นนะก็ขับไปอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาเล่นรถ ขับทุกวันเนี่ย
แค่นี้ดูแล้วเป็นลม
ก็รู้อยู่แล้วนะ
ไม่เปลี่ยน
เห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นเกียร์ของรถปูนนะ ผมก็ อันนี้ก็บอกตรงๆว่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆ หรือใคร รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาได้ก็ดีนะครับผม นะครับ ไม่ค่อยซับซ้อนนะครับระบบ ข้างหลังนี่นะครับ แต่ว่าจะมาหนักข้างหน้าครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ อาจจะเป็นชุดตัดของต้นข้าวโพดนะครับ ตัดสับไปเลยนะครับ
เออแม่โทรแล้ว
ประกอบเข้าไปคืนแล้วนะครับ เสียงรอนะครับผม ต้องทดสอบก่อนแล้วมั้ง ต้องหมุนดูก่อนนะว่าจะใช้ได้ไหมนะ ใช้ได้นะครับ ถือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากเลยนะครับผม มันกินเข้าไปแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าจะใช้งานหนัก ไม่ค่อยได้นะครับ ตรงนี้ข้าวโพดหนาจัดนะครับเนี่ยต้นสูงนะครับ ก็ถ้าเจอก็เหมือนกับข้าวนะครับถ้าตรงไหนหนาๆก็ต้อง ค่อยๆช้าๆหน่อยนะครับผม ก็สำหรับ ข้าวโพดต้นแอ้นี่นะครับผมก็ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ 2-3 ตันนะครับ ถ้าเจอข้าวโพดงามๆแบบนี้ตลอดเนี่ยแบบนี้นะก็ได้อยู่เลยไร่ละ3 ตันนะครับผม3 ตันตันละ200ก็ตีไปสัก600นะครับ เนี่ยข้อดีก็คือ เราสามารถ หักฝัก หักทุกวันนะครับ แล้วก็พอแต่หมดอายุของเขาก็เราจะ ขายต้นได้อีกนะครับผม ถึงตันละ200เลยนะ หรือว่าถ้าเรา มีเวลาเนี่ยเราก็สามารถ ที่ว่าจะตัดไปแล้วก็สับไปส่งทางโรงงานก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเยอะมันพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอาจจะเป็นตันละ400หรือ500นะครับ ถ้าว่ามีที่รับซื้อนะ เดี๋ยวเรามารอ ดักอยู่ฝั่งนี้กันนะครับผม ถ้ายังไม่พอรอบเลยก็จะเต็มแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูว่าได้ขนาดไหนแล้วนะ อ๋อเนี่ย แปลงนี้ก็ประมาณ8 ไร่นะครับผม วิ่งได้รอบหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ารอบนอกนี้ อาจจะเต็มนะครับผม โอเคนะครับผม ก็สำหรับแบตเตอรี่นั้น โลครับแบตหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แหมเสียดายมากเลยนะว่า จะถ่ายให้ดูจน เขาจะกลับบ้านนะครับจน จะขึ้นเทรลเลอร์กลับนะครับผมเนี่ยแต่ว่า มาผิดพลาดนะครับผมขออภัยด้วยจริงๆนะครับ โอเคนะครับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ